วันนี้นะครับเพราะว่า กระสอบหาคนงานยากเขาไม่อยากจะทำแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อแนะนำตัวหน่อยพ่อตัวอย่าง
ครับก็ชื่ออัมพรปีเปรม
อยู่บ้านอะไรคะ
อยู่บ้านตาตาตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะแล้วทำไมพ่อถึงเปลี่ยนจากรองกระสอบเป็นถังอุ้มคะ
โอ้ทุกทุกวันนี้นะครับเพราะว่า กระสอบหาคนงานยากเขาไม่อยากจะทำแล้ว
พ่อก็เลยตัดสินใจมาเป็นใช้เป็นถังอุ้มของเราใช่ไหมคะ
ตัดสินใจ ใช้เป็นถังอุ้ม
แล้วก็พ่อรู้จักถังอุ้มของเราได้จากทางไหนคะ
อ๋อทางออนไลน์
ทางเพจเฟซบุ๊กเราใช่ไหมคะ
ทางเพจเฟซบุ๊กเห็นเลย search search ดู <laughs> ก็ไปดูที่ร้านเลยตัดสินใจเอาเพราะว่าพ่อก็จะไปเกี่ยวข้าวโพดด้วยข้าวโพดก็ต้องใส่กระสอบใส่ใส่อุ้มแล้วก็ใส่รถเลยเอาไปขาย